เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมจ้ากับเมาส์มอยเกมตามใจฉันนะครับผม คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเกม Metal Gear Solid กัน เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ผิดภาคแล้วจ้า ผิดภาคละ จริงๆแล้วภาคที่เราจะมาพูดถึงก็คือภาคนี้ครับ ไปชมกันเลย นี่มาแล้วจ้า Metal Gear ที่ผมจะมาพูดถึงก็คือ Metal Gear Ghost Babel ครับผม ซึ่งรายละเอียดเกมเป็นอย่างไรนั้นก่อนอื่นจะบอกคุณผู้ชมว่า ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษมันคือชื่อนี้ อันนี้คือเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ นี่มาแล้วจ้าคุณผู้ชมกับเวอร์ชันภาษาอังกฤษของเกม Metal Gear Ghost Babel คุณผู้ชมดูไม่ผิดหรอกครับ มันคือชื่อนี้จริงๆครับ Metal Gear Solid ของ Game Boy Color นะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยจ้าสำหรับ Metal Gear Ghost Babel นะครับเนี่ยฮะออกเมื่อปี สองพัน สำหรับประวัติของเกมนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใส่ วันออกของเกมนี้เอาไว้ใน description นะครับว่า detail มีอะไรบ้างเนาะโอเค เสร็จแล้วทีนี้พอเข้าเกม Metal Gear Ghost Babel หรือ Metal Gear Solid ของ Game Boy Color แล้วเนี่ยนี่ฮะมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับ ก็จะมี New Game Continue Stage Select วี อาร์ Training วี เอส Battle และ Option นะครับผม ทีนี้เริ่มต้นผมขอเข้าที่ Option ก่อนนะครับ นี่ Option เนี่ยก็จะมีปรับเรดาร์ครับว่าจะให้มีเรดาร์หรือไม่มีเรดาร์ประมาณนี้ แล้วก็มี Text Flow ด้วยอ่าประมาณนี้ครับผม แล้วก็อันนี้คือโหมด วี เอส Battle ครับ ซึ่งโหมด วี เอส Battle เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นการเขาเรียกเดียเหมือนกับเอา Game Boy Color ทั้งสองเครื่องอ่ะมาลิงก์กันด้วย Wireless นะครับ คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า Game Boy Color เนี่ย มันจะเป็นการลิงก์ด้วย Wireless ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเกมบอยขาวดำเนี่ยมันจะเป็นการใช้สายลิงก์นึกออกไหมครับ แต่กรณีเนี้ย มันจะต้องใช้ Game Boy Color ทั้งสองเครื่องอ่ะมาเชื่อมต่อด้วยกันครับผม ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ ผมลืมบอกไปว่า Metal Gear Ghost Babel หรือ Metal Gear Solid ของ Game Boy Color เนี่ยคุณผู้ชมต้องเล่นบนเครื่อง Game Boy Color เท่านั้นนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมเอาไปเล่นบน Game Boy ขาวดำเนี่ยมันจะไม่ติดเลยครับผมประมาณนี้ครับ คือเอาง่ายๆครับว่ามัน support Game Boy Color มาอยู่แล้วสำหรับเกมเนี้ย แล้วก็ต่อไปครับก็คือ วี อาร์ Training ครับ เอาง่ายๆครับ ใครที่เคยเล่น Metal Gear Solid มาก่อนเนี่ย เบื้องต้นผมขอเล่าในฐานที่เข้าใจก่อนละกันนะครับว่า วี อาร์ Training มันคืออะไร เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาเล่นคุณผู้ชมดูนะครับว่ามันคืออีหยังหว่าประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้เอาเป็นว่าเราเข้า New Game เลยละกันนะครับ พอเข้า New Game ปุ๊บนะครับ ก็จะมีเลือกโหมดว่าคุณอยากจะเล่นโหมด Easy Normal Hard หรือ Very Hard ประมาณนี้ครับ ขออนุญาตออกนิดนึง เสริมนิดนึงครับ นี่มันก็จะมี Stage Select ด้วย คือจะบอกคุณผู้ชมว่าเกมนี้มันจะเป็นเล่นแบบว่า มันไม่ใช่แบบ Metal Gear Solid ภาคแรกฮะ มันจะเป็นด่านเลยฮะ เหมือนกับเป็นการตะลุยด่านนะครับ สมมติว่าพอด่านแรกเนี่ยอ่าเป็นฉากนี้ แล้วพอมาถึงจุดนี้แล้วก็คือจบด่านหนึ่งเลย แล้วก็เข้าด่านสองก็คือเป็นหน้าฐานทัพและอะไรประมาณนี้ครับ โอเค เนี่ยตอนนี้ผมเริ่ม stage หนึ่งให้คุณผู้ชมดูเลยครับ นี่ กับเกกับเพลงที่เราคุ้นเคยครับนี่แล้วก็ Snake อ่ะลง ลงด้วย ร่มชูชีพมาละ เอาเป็นว่าเราจะมาพูดถึงวิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นฉากแรกคุณผู้ชมดูนะครับผม นี่ฮะ พอมาปุ๊บนะครับนี่ก็มีการติดต่อมาด้วยครับนี่ เนี่ยมักจะขึ้นต้นด้วยเสมอครับกุจิโร่สลึกถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษครับ This is Snake แต่คุณผู้ชมครับภาคนี้เมลินมาด้วยนะครับผมอ่า เมลินมาเหมือนเดิมครับก็คือเกมนี้จะมีให้เรา save ครับส่วนเมลินนี่ก็คือพูดว่าวิธีการเล่นโดยเบื้องต้นเนี่ยในเฉพาะที่ว่า โดยเฉพาะที่ว่าถ้าอย่าให้ทหารเห็นอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยเรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วทีนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาพูดถึงการบังคับโดยเบื้องต้นก่อนนะครับเกมนี้เราจะใช้ปุ่มทิศทางเนี่ยเราไปทางซ้ายขึ้นขวาล่างได้ประมาณนี้และคุณผู้ชมสามารถกดเฉียงแบบนี้ได้นะครับนี่กดเฉียงแบบนี้ได้เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสามารถ ชิดกับกำแพงได้โดยในกรณีนี้ก็คือจะมีกำแพงซ้ายกับกำแพงบนอยู่ถ้าเป็นกำแพงบนครับก็คือจะชิดแบบนี้ครับนี่ชิดแบบนี้ได้ฮะแล้วก็คุณผู้ชมสามารถกด ซ้ายขวาได้ขณะที่เรากด ขึ้นค้างไว้นะครับผมประมาณนี้นอกจากนี้ถ้าเป็นกำแพงซ้ายครับนี่เรากดซ้ายค้างครับคุณผู้ชมก็สามารถกดขึ้นลงแบบนี้ได้นี่ประมาณนี้แต่เอาจริงๆนะครับถ้าคุณผู้ชมไปเล่นบน Game Boy Color จะกดลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าปุ่มมันโคตรละเล็กเลยแล้วบางทีแบบอืม กดไม่ค่อยถนัดอะไรประมาณนี้ครับผมอันนี้มันแล้วแต่คนกดด้วยนะครับโอเค นอกจากนี้นะครับเวลากดอุ้ยเวลา ชิดกำแพงแบบนี้ครับคุณผู้ชมสามารถกด A เพื่อ เคาะได้ครับแต่ตอนนี้ทหารยังไม่รู้สึกครับ เดี๋ยวจะเคาะให้คุณผู้ชมดูนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวผมจะเคาะแล้วนะครับ นี่ฮะทหารก็จะรู้สึกโตแล้วจ้าประมาณนี้ครับผมโอเคนี่ฮะแล้วก็ไปเรื่อยๆครับปึ๊บปึ๊บนี่อันนี้วิธีการต่อยนะครับก็คือกด A ครับเนี่ยฮะถ้าเราต่อยทหารเนี่ยสามทีนะครับก็คือจะน็อกไปเลยครับผมอ่า เดี๋ยวเราจะเก็บของก่อนนะครับนี่เราจะได้ ration มานะครับผมวิธีการติดตั้ง item นะครับมันจะเป็นแบบนี้อันดับแรกก็คือกด select ครับนี่แล้วคุณผู้ชมอยากจะใช้ ration ใช่ไหมให้กดบนล่างครับบนหรือล่างเลือก item ครับนี่ฮะมีบุหรี่มาด้วยนี่เราก็เลือกเป็น ration ครับเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ กดอ่า start ออกได้เลยนะครับหรือจะกด select ออกก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับเอาเป็นว่าเรามาพูดถึง select เพิ่มเติมเลยแล้วกันนะครับถ้าหากว่า กด select แล้วเนี่ยคุณผู้ชมกดซ้ายขวาปุ๊บเนี่ยจะเป็นการเลือกอาวุธที่มีครับเสร็จแล้วทีนี้ ถ้าหากกด start ครับก็คือเราจะต่อสายครับนี่ต่อสายเนี่ยถ้าหากว่า เราจะกดลงนะครับนี่ก็คือ เขาจะเมมไว้ว่าเราจะติดต่อใครจะติดต่อแคมเบลหรือติดต่อเมลินเนาะอ่าเมลินคุณผู้ชมคงทราบดีนะครับว่าเป็นตัวละครที่ปรากฏใน Metal Gear Solid หนึ่ง ก็คือจะมีหน้าที่ในการ save เกมครับผมประมาณนี้อ่าถ้าเป็นแคมเบลก็คือผู้พันแคมเบลอ่ะที่เราคุ้นเคยกันดีสำหรับใครที่เป็นแฟน Metal Gear นะครับผมประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าไม่อยากติดต่อใครเลยครับก็กด B ออกครับอ่าแล้วคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อด้วยคลื่นความถี่ด้วยอิสระได้นะครับผมมันจะมีมุกซ่อนอยู่ด้วยเอาประมาณนี้ละกันครับโอเค นี่ฮะถ้าหากว่าจะต่อคนนี้แล้วเรากด A ครับนี่ก็จะติดต่อมาบางทีก็จะมีคำใบ้นู่นนั่นนี่มาด้วยอะไรประมาณนี้ครับผม เนี่ยเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเล่นเกมนี้ฮะ แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยเวลาแอบศัตรูไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็แค่ยืนตรงนี้ไม่ให้ศัตรูเห็นก็พอแล้วครับผม เนี่ยตอนนี้เราจะไปเรื่อยๆครับนี่ศัตรูไม่เห็นครับอันนี้เราไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมนี่อันนี้มีศัตรูมาครับ นี่เดี๋ยวเราเคาะละนี่ไปละ อันนี้เขาก็อีหยังวะใครเคาะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราเคาะเรียกก่อนครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปขึ้นไปที่รถครับนี่ฮะขึ้นไปที่รถเดี๋ยวเพื่อเก็บของได้คุณผู้ชมนี่ นี่ฮะตอนนี้มีกระสุนครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีปืนเด้อเดี๋ยวตอนนี้รอให้ทหารไปก่อนครับผม นี่ฮะแล้วจากนี้เรารีบไปน็อกครับนี่น็อกเรียบร้อยแล้วเรารีบเก็บครับแล้วก็รีบออกเลยครับผม นี่ฮะประมาณนี้ อ๋อผมลืมบอกลืมบอกเพิ่มเติมไปครับก็คือเนี่ยฮะเจอละ เหมือนเดิมครับถ้าหากว่าศัตรูเจอเนี่ยฮะบางครั้งก็คือถ้าเรามาที่จุดนู้นจุดนี้คือมันจะ save ทันทีเลยครับทีนี้ถ้ากดสตาร์ทนะครับก็คือจะเป็นหมอบคลานแบบนี้ครับผมอ่าแต่ว่าเวลาหมอบคลานเนี่ยจะไม่สามารถแอบได้เหมือนกับใน Metal Gear Solid หนึ่งนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ทีนี้เมื่อกี้ได้อาวุธมาใช่ไหมล่ะครับนี่เลือกเป็น Five Seven ครับนี่ปืน Five Seven ครับเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมครับจะบอกปืน Five Seven เนี่ยถ้ายิงมันจะมีเสียงนะครับเดี๋ยวตอนหลังมันก็จะได้อ่าไอตัวปากเก็บเสียงอะครับผมปากกระบอกเก็บเสียงครับผมอืม ถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยนี่ฮะคุณผู้ชมครับจะบอกว่าจุดเนี้ยคือเราสามารถดำน้ำได้นะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูเห็นประมาณนี้ครับนี่ แต่ว่าต้องระวังเรื่องออกซิเจนด้วยมีแค่นี้แหละครับผม เนี่ยฮะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Metal Gear Ghost Babel และเวลาเคลียร์ฉากเนี่ยผมชอบเลยครับมันขึ้นตืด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 อย่างเงี้ยอ่านี่ หมายถึงว่าทุกครั้งที่เคลียร์ฉากนั้นๆนะครับแต่นี่ประเด็นคือเลือก Stage Select ครับก็เลยอ่ะคือเอาจริงๆถ้าเล่น New Game เนี่ยมันก็จะขึ้นบทนำเลยครับดื้อดื้อดื้อแล้วก็โลโก้ Metal Gear Ghost Babel หรือ Metal Gear Solid ขึ้นเลยครับผมประมาณนี้ครับโอเคเอาเป็นว่าเราจะมาพูดถึงโหมด วี อาร์ Training กันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาพูดถึงโหมด วี อาร์ Training กันจ้า เมื่อกี้นี้ผมได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่าโหมดเนี้ยเราจะเล่นเหมือนกับใน Metal Gear Solid หนึ่ง เลยนะครับผม เอาเป็นว่าในกรณี Metal Gear Ghost Babel หรือ Metal Gear Solid ของ Game Boy Color เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ เข้า Sneaking Mode ครับ อันนี้จะเล่นแบบเป็น stealth ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ คือเอาง่ายๆครับว่ากติกาเกมนี้ก็คือให้ไปเก็บคริสตัลสีส้มอันเนี้ยครับผมเหมือนเหมือนเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Metal Gear Solid ของ พี หนึ่ง อะครับ ประมาณนี้เลยครับผม แล้วเพลงเหมือนด้วยนะครับ เพลงเหมือนกับใน Metal Gear Solid หนึ่ง แต่เอาจริงๆ เพลงที่เอามาใช้เนี่ยมันเป็นเพลงจาก Metal Gear Solid สมัยยุค แปดสิบ นะครับ นี่ฮะเพื่อไม่ให้ศัตรูเห็นครับ นี่แล้วเราก็ไปเก็บเลยครับ นี่เรียบร้อยครับผมนี่เคลียร์ นี่พอเคลียร์ปุ๊บก็จะขึ้นตืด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 เหมือนกับเวลาเราเคลียร์ฉากในเนื้อเรื่องหลักละครับผมอ่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับโหมด วี อาร์ Training นะครับ และนี่ก็คือช่วงเกมย้อนอดีตกับเกม Metal Gear Ghost Babel หรือเกม Metal Gear Solid ของ Game Boy Color นะครับผม ขอย้ำอีกทีนะครับว่าเวอร์ชันภาษาอังกฤษของเกม Metal Gear Ghost Babel เนี่ยจะเป็นชื่อ Metal Gear Solid เนาะแต่ว่าจะคนละเนื้อเรื่องกับ Metal Gear Solid ของ PlayStation หนึ่ง นะครับผมอ่าหรือถ้าพูดอีกอย่างก็คือเป็นเนื้อเรื่องเดียวกับ Metal Gear Ghost Babel นี่แหละครับ เสร็จแล้วทีนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าผมคิดว่า เกม Metal Gear Ghost Babel ตัวเนี้ยน่าจะเป็นเกมที่หลายคนอาจมองข้ามไปก็เป็นได้ จนกระทั่งเนี่ยใน Metal Gear Solid ภาค ห้า นะครับผม มันมีการเล่นมุกที่แบบว่า เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย ก็คือเหมือนกับ อ้าว มันเป็นภาคที่แบบมองข้ามไปเลยก็ว่าได้ หรือถ้าพูดอีกอย่างคือมันไม่เกี่ยวกับไทม์ไลน์เลยครับผม เอาเป็นว่าคุณผู้ชมลองไปดูมุกมุกหนึ่งใน Metal Gear Solid ห้า Ground Zero ครับ ในโหมด Deja Vu มีการพูดถึง Metal Gear Ghost Babel แบบนี้
Metal What? I don't think I remember that one.
<laughs> ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนี่แหละครับผม เอาเป็นว่าเรามารีวิวหลังเล่นเกม Metal Gear Solid หรือ Metal Gear Ghost Babel กันก่อนนะครับสำหรับ gameplay ของเกมนี้เรียกได้ว่าเอาระบบจาก Metal Gear และ Metal Gear สอง Solid Snake เนี่ยที่ออกเมื่อช่วงยุค แปดสิบ เนี่ยมาใช้นะครับ แต่ว่าตัวเอกเนี่ยจะเป็น Solid Snake ที่เราคุ้นเคยกันดีใน Metal Gear Solid ของ PlayStation หนึ่ง นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับ Solid Snake เนี่ย ออกครั้งแรกนู่นเลยครับก็คือ Metal Gear สอง Solid Snake เนาะแต่ว่า ประเด็นคือใน Metal Gear Ghost Babel เนี่ยเอาตัวละคร Solid Snake เนี่ยที่เป็น costume ชุดสีดำม่วงเนี่ยจาก Metal Gear Solid ของ Play หนึ่ง มาใช้เลยครับผมประมาณนี้จ้า แล้วจะบอกว่า gameplay เนี่ยคือคุณผู้ชมต้องทำใจนะครับว่าถ้าเป็นของเวอร์ชัน Play หนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็น สี่ ปุ่มมี แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แอล สอง เนาะแต่ว่าใน Game Boy Color เนี่ยเวลาเลือกไอเทมเนี่ย เน้นปุ่มเดียวจบเลยครับก็คือกด select แล้วก็กดปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาเลือกไอเทมเลือกอาวุธตามลำดับรวมทั้ง กด select แล้วเนี่ยนอกจากจะเลือกไอเทมอาวุธและกด start เนี่ยก็คือจะติดต่อไปหาแคมเบล save เกมอะไรประมาณนี้ครับผมอ่าก็ผมเชื่อว่าใครที่มาเล่นของ Game Boy Color เนี่ยอาจจะรู้สึกขัดใจเรื่องของการกดปุ่มก็ได้นะครับผมอ่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้จ้าตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันเนาะจะเป็นเกมอะไรนั้นคอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับผม